Tell me why I waited for so long. I couldn't give up about you.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน ami bike อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่กับเจ้า Rebel 300 ปี 2019 นะครับคันนี้ จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ ถึงการตกแต่งอะไรว่าใส่อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ว่าต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้ติดจองแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยากจะทำคลิปรีวิวเอาไว้เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะตกแต่งรถสไตล์นี้ หรือว่าเพื่อนๆที่อยากได้รถประมาณนี้ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ ก็จะถ่ายไว้เป็นรีวิวนะครับ รถคันนี้ก็เดี๋ยวจะรอส่งไป ทางลูกค้าจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ กับทางลูกค้าที่ไว้ใจเรา ซื้อรถกับทางเรานะครับ ถึงจะอยู่กันไกลร้านเราอยู่กรุงเทพ แต่ลูกค้าโอ้โหจากจังหวัดนราธิวาสเลยครับ จัดเต็มไหมครับ ไม่ต้องห่วง นี่ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้ เดิมมาแล้วเป็นรถเดิมๆนะครับ ก็จะเป็นสไตล์รถเดิมๆปี 2019 ไมล์ 2,000 โลนะครับ คือรถใช้น้อยเลยนะครับ เดิมๆก็จะมีในส่วนของ ครอบไฟหน้ามาแหละ ของที่ทางเขาตกแต่งมาแล้วนะครับ ก็จะมีครอบไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยว หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ทางว่าแล้วไฟหลัง ที่กับเจ้าคันนี้ตกแต่งมาแล้ว หลักๆก็จะมีแค่นี้ ให้เพื่อนๆชมไฟหลัง ไฟหลังไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube ก็จะเห็น ว่าก่อนหน้านี้มีสีดำปี 19 เหมือนกันนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ตกแต่งมาสไตล์นี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าลูกค้าตอนแรกโทรมาถามครับกับเจ้าคันนั้นว่า รถยังอยู่ไหมแต่ว่าเจ้าคันนั้นก็คือลงวันเดียวก็ มีคนมารับตัวไปเลยครับ ลูกค้าก็เลยเสียดายไม่ทันแต่ลูกค้าบอกกับผมว่าอยากได้รถสไตล์เหมือนคันนั้นครับ ผมก็จัดไปนะครับ ก็เลยจากการตกแต่งให้ลูกค้าบอกว่าอยากได้สไตล์เหมือนคันนั้นเลย โจทย์ของลูกค้าเนี่ยก็คืออยากจะได้โหลดหน้านะครับ แล้วก็ครอบโช้คหน้าอะไรพวกนี้ให้ช่วงหน้าแน่นๆพร้อมกับอกไก่นะครับผมก็จัดให้เลยแต่ลูกค้าก็คืออยากได้สไตล์พื้นฐานก็คือเหมือนคันนั้นแหละนะครับ แต่ก็คือก็ทางเราทำมาก็จะไม่ได้เหมือน 100% นะครับเพราะผมอยากให้รถแต่ละคันนะมันมี character ของมันนะครับ ก็จะพยายามใส่ของเข้าไปให้รถมันลงตัวมากที่สุด แต่ว่าพอส่งรูปให้ลูกค้าดูนะครับลูกค้าก็ถูกใจ ก็เลยจะรอส่งไปทางนาราธิวาสนะครับ รถอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าในเรื่องส่วนของอะไหล่นี่ผมใช้อะไหล่เบิกใหม่หมดทุกอย่างนะครับอกก็คือ ใช้เป็นอกของ K-Speed นะครับงาน ABS แล้วครอบโช้คบนก็จะเป็นงานเหล็กนะครับ นี่ ครอบโช้คบนเป็นงานเหล็กทำสี powder coat เต็มระบบนะครับ แล้วก็จะเป็นยางหุ้มโช้คตรงรุ่น Rebel 300 นะครับ ก็เลย ด้วยความที่ว่าเบิกใหม่แล้วก็ต้องรอของนะครับ ก็เลยช้าหน่อยแต่ลูกค้าก็โอเค รอได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรผมก็เกรงใจทางลูกค้ามากเลยครับเขาอุตส่าห์อยู่ตั้งต่างจังหวัด แล้วต้องมารอทางผมอีกผมก็เลย โอเคเต็มที่ครับ ไม่มีกั๊กก็คือใส่ของให้เต็มที่ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้ความไว้ใจกับทางเรา ก็เลยประมาณนี้ครับ ก็จะมารีวิวในส่วนของของแต่งนะครับ สภาพรถก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมโดยรวม แต่ว่าเจ้าคันนี้สภาพรถใหม่มากนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นรถปี 19 แล้วก็ไมล์แค่ 2,000 โลครับก็อย่างรู้ๆกันอยู่ก็คือเหมือนจะเป็นรถจอดซะส่วนใหญ่นะครับ สภาพก็จะใหม่ๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆชม แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับคันนี้ ในส่วนของถังไม่มีบุบ ไม่มีรอยนะครับ ก็คือสภาพใหม่ๆเลยนะครับ รถ 2,000 โล ก็ตกแต่งตามโจทย์ของลูกค้านะครับที่อยากจะได้รถสไตล์ไหนถ้าเราทำให้ได้ โอเคเราเต็มที่ครับก็จะ จัดการตกแต่งให้นะครับไม่ต้องห่วง มาดูในส่วนของถัง ใหม่กริบไม่มีบุบไม่มีรอยนะครับแล้วก็บังโคลน นี่ครับ พวกบังโคลนอะไรโหใหม่มาก เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ไม่มีลอกไม่มีเยิ้มนะครับ ก็สไตล์รถ 2,000 โลครับ ก็จะใหม่ๆเลย book service ทุกอย่างมีหมดนะครับ เจ้าคันนี้คือ 2,000 โลแท้ๆการันตีเลยนะครับ สภาพมันก็ฟ้องอาการของรถอยู่แล้ว ว่าถ้าเป็นรถที่มันเก่าก็คือสภาพมันก็จะ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ กับเจ้า Rebel 300 ปี 2019 ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชม แต่ว่ามีเจ้าของไปแล้ว แต่ว่าก็อย่างว่านะครับ เป็นแนวทางการตกแต่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี Rebel 300 หรือว่าใช้ Rebel 300 อยู่หรือว่าสนใจนะครับรถ Rebel 300 ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางการตกแต่งหรือว่า อยากได้รถแนวนี้สไตล์นี้ ลองทักมาคุยกับเราได้ครับ ชอบแบบไหนแจ้งได้ครับทางเรา ถ้ามีรถทุกอย่างพร้อมคุยเรื่องงบเรื่องราคากันก็จัดการ custom ให้ได้ครับ ตามสไตล์ของทางร้านเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ